ตอนนี้อยู่บนยอดเขานะคะ หน้าบ้าน Merry Christmas ให้ดูบรรยากาศดูสิ โอ้พระอาทิตย์ฝั่งนี้อ่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดินมาเดินป่าแป๊บมาสำรวจต้นลินคอล์นและบลูเบอรี่ มันก็จะมีเม็ดเล็กเม็ดน้อยเหลือนิดๆหน่อยๆ ก็มีเจ้าเนี่ยค่ะ เนี่ย เหลืออยู่นะคะ ดูเขาสิเหลือหน่อยนึง พื้นตอนนี้มันเป็นน้ำแข็งนะคะ ดูสภาพเป็นน้ำแข็งนะคะเนี่ยกรอบแกรบกรอบแกรบเป็นน้ำแข็งเดินไปมันก็จะยุบวุบวุบอันนี้ต้นบลูเบอรี่เนี่ยใบร่วงหมดแล้วค่ะ เหลือใบเล็กๆเงี้ยเป็นไอ้ไอ้เนี่ยเป็นลินคอนเบอรี่นะคะ สีแดงบลูเบอรี่ใบร่วงหมดแล้วก็จะเหลือแต่ซากเม็ดเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะบลูเบอรี่ใบร่วงหมดแล้วพื้นที่ก็เป็นน้ำแข็งหมดนะแล้วก็เนี่ยก็ยังหลงเหลือลินคอนเบอรี่จริงๆอ่ะเห็ดช่วงนี้ก็ยังมีอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจมาดูเห็ดเนาะมีลินคอนเหลือเล็กๆน้อยๆอยู่ตรงนี้ฤดูร้อนก็เนี่ยค่ะ ก็จะมาทำบาร์บีคิวกินกันตรงเนี้ยค่ะ บนยอดเขาวิวยังสวยอยู่นะคะ วิวสวย
It was many there.
It wasn't many.
About fifteen more, I think.
โอ้ยังพอได้เห็ดอยู่นะคะ แต่มันก็เหมือนแช่แข็งนะคะ ไอซ์ อ่า เจอเห็ดแล้ว อันนี้มันตายแล้วเนี่ย อยู่ข้างใน เจอกลุ่มเห็ดบางส่วน อ่า เนี่ยค่ะ มีน้ำแข็งปกคลุม โอเค อุ้ย เนี่ย เยอะเลยเนี่ย แต่มัน มันแก่ไปแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ไม่แบดนะ เดินมาแค่เนี้ย ฮะ
You come here is uh, from here.
โอ้ over there bigger one.
Take this first and go
Yeah, yeah, uh-huh. Oh. Oh, big one. Have a look. Oh.
Is here
Wow, yeah.
and here
Okay.
and there. And you take
Oh, yeah, yeah, okay.
and you take this before you go up to the six wheel.
Yeah, and then go up, yeah.
I go down.
Uh-huh. Okay.
You go to the six wheel.
Yeah, okay. โอ้ย โอ้ นี่ค่ะ Frozen mushroom โอ้ย โอ้ สุดยอด อันนี้ก็ใช่ อันนี้ก็ใช่ มุมนี้ก็ใช่ อู้ ข้างในก็มี ว้าว อือหือ ดูสิคะ เหยียบไหมเนี่ย กลัวเหยียบเห็ด ตรงนี้ก็ใช่ ตรงนู้นก็ใช่ นู่นก็ใช่ โอ้ เดี๋ยวจะได้เก็บละ อุ๊บ อุ้ย เป็นน้ำแข็ง โอ้ย ไม่ต้องตัดแล้วมั้งเนี่ย ตัดก็ไม่ได้ หลุดออกมาเลย ง่ายดี มันตัดไม่ได้ค่ะ เป็นน้ำแข็งลืมไป ดึงออกมาก็หลุดออกมาเลย อืม ง่ายด้วย โอ้ หัก โอ้ ได้มาอย่างเงี้ย หัก เป็นน้ำแข็ง เห็ดมันแข็งมากเลยค่ะ มันเป็นแบบ ไอซ์น้ำแข็งนะคะ ออกมาละ แข็งปึ๊กเลย <laughs> เป็นน้ำแข็ง นี่จ้ะ ดูเอา มันเป็นน้ำแข็งอะ ยินเสียงเหมือนแก้วเลยแก๊กแก๊กแก๊ก เหมือนแก้วมันกระทบกัน <laughs> เยอะอยู่นะคะ มีเยอะ จริงๆอ่ะ ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดนะคะ มาเดินแบบ ผ่อนคลายเปลี่ยนบรรยากาศคริสต์มาสนะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะ ดีที่ว่ามันมีถุง ติดไว้อยู่ในท้ายรถของไอ้ซิกวิวนะคะ ก็เลย มีโอกาสได้เก็บ ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นะจ๊ะ นี่เอ่ย น้ำแข็ง มีฝั่งทางนี้ นี่จ้ะ ลงไปอีก เดี๋ยวจะต้องเก็บก่อนละ อากาศดี หนาวค่ะ ติดลบสาม แต่ เผอิญว่ามีแสงแดดออกมาด้วย ก็โอเคนะ ออกมาเดินเล่นแล้วเจอเห็ดโชคดีที่ว่าติดถุงมาด้วยนี่แหละ มีดก็คือเราพกประจำตัวอยู่แล้ว มันไม่มีปัญหา อ่ะ ก็เดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อนนะ เพราะว่าอากาศมันเย็นแล้วนิ้วมันจะแบบ จะจะชา เดี๋ยวจะได้ใส่ถุงมือค่ะ ค่ะ เพราะว่าได้เตรียมถุงมือมาแล้วเนี่ยค่ะ ก็เอามาด้วย แล้วเจอกันใหม่นะ มากลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่ไปเดินที่ป่าแล้วได้เห็ดมาเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ โชคดีมากเลยที่ว่าอ่าคือไปแล้วแบบ คือเราเราไม่ได้คิดว่าเราจะไปเอาหรือไปหาเห็ดนะคะ ไม่ได้คิดเช่นนั้น แต่เผอิญว่าพอไปแล้วมันมันไปเจอเห็ดนะคะ ค่ะ ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยไปได้มาก็เยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ไปได้มาเยอะเยอะเยอะจริงๆค่ะ ก็นี่ เดี๋ยวได้เต็มถุงเงี้ยค่ะ เกือบเต็มถุงนะคะเนี่ย เกือบเต็มถุง เดี๋ยวเดี๋ยวเทเทให้ดู เดี๋ยวลด ลดลงนิดนึง จะได้เห็น นะคะ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลยน้ำแข็ง โอ้เป็นน้ำแข็ง ก็โอเคอยู่นะได้มากะละมังนึง เนี่ย ค่ะ เนี่ยเป็นเห็ดอ่า Trattkantarell นะคะ จะเป็นก้านเหลืองๆเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็อืมก็ดอกใหญ่อยู่นะเนี่ย มีดอกใหญ่ๆก็มีค่ะ เนี่ยดอกใหญ่ก้านยาวก็โอเคสะใจ ค่ะ ก็สวยๆค่ะมีเนี่ย ประเภทว่าก้านยาวๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคเนาะ ไปแบบเราก็ไม่ได้ว่าตั้งใจไง เนี่ยอย่างเงี้ย ได้ออกมายังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย อืม เนี่ยก็เป็นน้ำแข็งค่ะ เคาะเคาะดูก๊อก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 เลยน้ำแข็งค่ะ อืม ก็ไม่ได้เข้าป่าตั้งนานนะคะเพราะอากาศไม่ดีแล้วตัวเองก็แบบ มีความรู้สึกว่ามัน มันหนาวหนาวไงไม่รู้ก็เลยว่าเออใช้เวลาในการปรับตัวก็ วิตามินกินให้มันเป็นประจำอย่าขาดนะคะว่าหน้าหนาวมาเนาะแล้วก็ยิ่งที่นอร์เวย์อากาศมันก็แบบเป็นน้ำแข็งไวค่ะเป็นน้ำแข็งไวนี่จะไวก่อนก่อนก่อนประเทศอื่นอย่างว่าเนาะนอร์เวย์สวีเดนอะไรเงี้ยเขาจะเป็นน้ำแข็งไวกันแล้วก็ อาจจะหนาเตอะแต่วันนี้อากาศก็ติดลบแล้วก็มี แสงแดดออกมานะคะแสงแดดสาดส่อง ก็ทำให้ เรามีความสดชื่นนะคะแล้วอยากจะออกไป เจอแดดบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ออกไปก็คุ้มนะคะ <laughs> เนี่ย สะใจเลยค่ะ <laughs> คุ้มคุ้มค่ะ ก็ Merry Christmas ทุกคนนะคะ แล้วก็ Happy New Year and uh, wish all of you have a great year coming นะคะ ค่ะ ก็ enjoy Christmas meal กันนะคะวันนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ